สวัสดีครับ พบเจอกับผมนะครับ กับเซียนตัวใหญ่ นะครับ ในช่วงตามล่าหาขุมทรัพย์ นะครับ ก็ ผมก็มีหน้าที่ นะครับ ในการหาพระ นะครับ หาขุมทรัพย์ผมทุกวัน นะครับ เอามาให้ลูกค้านะครับ ดูชอบไม่ชอบนะครับ หาทุกวัน นะครับ ได้เยอะบ้างได้น้อยบ้างแล้วแต่ นะครับพระเครื่องก็เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับ ของคนไทยนะครับ เราเป็นคนไทยนะครับ นะยังไงก็ต้องอยู่กับพระ นะครับ ไหนมาดูกันวันนี้ผมได้อะไรมาบ้าง นะฮะโอ้วันนี้ก็ได้ตะกรุดทองตะกรุดเนื้อทองคำมา มา3 ดอก นะครับ นี่นะฮะเขาเลี่ยมเดิมมาอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ตีทางปู่ทิมนะฮะ นะครับตีทางหลวงปู่ทิมนะครับ นี่เป็นเนื้อทองคำ นะครับ ปี17นะครับเลี่ยมเดิม นะครับ ตะกรุดสาริกานะครับ เนื้อทองคำเขาเรียกตะกรุดสาริกาเนื้อทองคำนะครับ อย่างนี้ตีปู่ทิมนะฮะตีปู่ทิม นะครับ องค์นี้วัดปราสาทบุญญาวาสนะครับ วัดปราสาทบุญญาวาสเนี่ยนะครับ จุดประสงค์ในการสร้างพระเนี่ยนะครับ เพื่อจะหาปัจจัยนะเอามาบูรณะนะครับ เนื่องจากวัดปราสาทเกิดเพลิงไหม้ครั้งใหญ่ นะครับ เมื่อปีพุทธศักราช 2498 นะครับ ก็เลย เกจิทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับ มาช่วยกัน นะครับนำมวลสารนำของดีมาเยอะแยะเลยนะครับ หลักๆก็ เยอะๆหน่อยเรียกว่าเยอะๆหน่อยก็จะเป็น ผงบางขุนพรหมนะครับ ที่ตอนเปิดกลุ่มปี 2500 นะฮะนะครับเอามาเป็นส่วนผสมเยอะหน่อย ก็จะมีคำพูดที่ว่าถ้ามีวัดปราสาทห้อยนะครับ ก็เหมือนกับได้ห้อย พระสมเด็จบางขุนพรหม นะครับหลวงปู่ทวดวัดปราสาท นะครับ องค์นี้เป็นพระเนื้อหยก นะครับพระเนื้อหยกอย่างนี้ก็ ส่วนใหญ่แล้วเขาก็ตีลงทาง หลวงพ่อวิริยังฮะวัดธรรมมงคลกรุงเทพ นะครับส่วนใหญ่ก็ตีลงทางนั้นนะฮะนะครับพระหยก นะครับหยกนี่ก็บ่งบอกถึงความร่มเย็นเป็นสุขอยู่แล้ว นะครับหยกเนี่ยฮะคนจีนชอบมากนะครับหยกนี่ ความร่มเย็นเป็นสุขนะครับ ความร่ำรวยนะครับเขามีความเชื่อว่า หยกนี่ก็จะดูดแต่สิ่งไม่ดีออกไปจากร่างกายเราด้วยทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วย นะครับ ผมได้พระเนื้อหยกมา2 องค์นะวันนี้พระหยกมา2 องค์นะครับ องค์เล็กองค์หนึ่งองค์ใหญ่องค์หนึ่ง นะครับองค์นี้ก็พระหยกเหมือนกัน นะครับเห็นไหมฮะแล้วแต่สีนะเพราะว่าสีก็จะค่อนข้างที่จะก้อนใหญ่ นะครับ พุทธคุณก็เหมือนกันนะครับองค์นี้เป็นขุนแผน ถ้าขุนแผนพิมพ์แบบนี้นี่นะครับ ส่วนตัวผมตีลงทางอยุธยา นะฮะถ้าขุนแผนพิมพ์แบบนี้ส่วนตัวผมตีลงทางอยุธยา นะครับ เพราะว่า จริงๆแล้วการสร้างพระขุนแผนเนี่ยนะครับของอยุธยากับบ้านกลางเนี่ย นะครับก็สร้างในสมัยพระนเรศวรเหมือนกัน นะครับอายุพระก็อยู่ประมาณ400กว่าปีเหมือนกัน นะครับแต่ก็พิมพ์ก็จะแตกต่างกันบ้างเล็กน้อยนะครับถ้าพิมพ์ประมาณอย่างนี้ผมตีลงทางอยุธยา นะครับหรือบางท่านอาจจะตีลงทางบ้านกลางก็ได้นะฮะแต่ส่วนตัวผมตีลงทางอยุธยา นะครับอยุธยาก็อาจจะตีลงทางกู่ลงเหล้านะฮะ นะครับอาจจะตีลงทางกู่ลงเหล้า นะครับ เพราะว่าหรือจะตีลงทางบ้านกลางก็ได้แล้วแต่ นะครับแล้วแต่ นะครับแต่ถามว่าสวยไหมสวยดี นะฮะสวยดี นะครับเป็นพิมพ์ห้าเหลี่ยม นะครับ1 2 3 4 5 ห้าเหลี่ยม นะครับตีลงบ้านกลางก็ได้นะฮะถ้าอยากตีลงบ้านกลางก็ได้ นะครับภาพแบบนี้สวยดีนะครับสวยดีไม่ว่าจะเป็นอยุธยาหรือเป็นบ้านกลางนะครับราคาเลือดหาแพงด้วยกันทั้งคู่แหละ นะครับแพงด้วยกันทั้งคู่เลย ได้หลวงพ่อเดิม เลี่ยมเงินมาองค์หนึ่งนะครับเนื้ออัลปาก้า นะครับหลวงพ่อเดิมนี่คงไม่มีใครรู้จักคงไม่มีใครไม่รู้จักนะครับในการเล่นพระเครื่องเนี่ยนะครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ นะครับองค์นี้เป็นเนื้ออัลปาก้าเลี่ยมเงินพร้อมใช้ นะครับราคานี้ไม่ต้องพูดถึงในหลวงพ่อเดิมนี่นะฮะนะครับถ้ามือใหญ่ๆเขาปล่อยหน่อยเขาก็ปล่อยกันเป็นหลักแสนหลักล้านแหละ นะครับแต่อย่างผมอะไรประมาณนี้นะครับผมต้องยกตัวอย่างอย่างผมเลยดีกว่านะครับไม่เกี่ยวกับใคร ก็ได้ราคาไม่เท่าไหร่หรอกฮะนะครับอาศัยเราขายไวเน้นไวดีกว่า นะครับเพราะว่าถ้าเปิดราคาแพงก็ ขายยากผมบอกตรงๆเลยนะครับเราไม่มีมือซื้อใหญ่ขนาดนั้น นะครับอาศัยเงินหมุนเอานะครับหมุนเอาหมุน พอได้หมุนไปนะครับพอได้ใช้ไป นะครับแล้วก็วิ่งหาพระเอานะครับหลวงพ่อเดิม นะครับสวยไหมสวยฮะ สวยดีธรรมชาติความเก่ามีแล้วก็เลี่ยมเงินพร้อมใช้หลวงพ่อเดิมนี้ก็คงกระพันชาตรีเมตตามหานิยมโชคลาภครบ ก็ครบเหมือนกันนะครับพุทธคุณครอบจักรวาลเหมือนกันหลวงพ่อเดิมนี่นะครับไม่มีใครไม่รู้จักหลวงพ่อเดิม นะครับนะ องค์นี้ นะครับองค์นี้เป็นนาคปกสนิมแดงโอ้ตลับพุกด้วยนะนี่ตลับพุกนะครับเฉพาะตลับนี่ก็ 300-400 แล้วเนี่ย นะครับนาคปกสนิมแดงอย่างนี้เขาก็ตีลงทางลพบุรีแล้วฮะนะครับพวกโซนพระสนิมแดงพระเนื้อชินเด่นทางไหนฮะ พุทธคุณเนื้อชินก็คงกระพันชาตรีแคล้วคลาดอยู่แล้วครับนะครับพระเนื้อชินนะครับปกก็คุ้มครองป้องกันภัยอยู่แล้วฮะ พระนาคปกนะครับองค์นี้เป็นพระปิดตานะครับพระปิดตาราชาโชคนะครับหลวงพ่อคูณเสกนะครับปี57นะครับปี57นี่ยังทันพ่อคูณอยู่ นะครับหลวงพ่อคูณเสก นะครับ ปิดตา ราชาโชคฮะวัดบ้านคลองชลบุรีนะครับได้มา3องค์ นะครับนอกนั้นก็จะเป็นสมเด็จนะครับโอ้ได้นี่มาองค์หนึ่ง งาแกะ หลวงพ่อมุ้ยดอนไร่สุพรรณบุรี นะครับงาแกะพ่อมุ้ยดอนไร่สุพรรณบุรีก็อยู่ประมาณปีหนึ่งกว่านะครับประมาณปีหนึ่งกว่านางกวักก็บ่งบอกถึงกวักเงินกวักทองอยู่แล้วนะฮะกวักโชคกวักลาภนะครับงานะฮะงาช้างก็เด่นเกี่ยวกับด้านอำนาจอยู่แล้ว นะครับองค์นี้ถังเดิมเลยนะครับสวย นะครับแท้ๆดูง่ายๆเลยนางกวักงาแกะ นะครับหลวงพ่อมุ้ยดอนไร่จังหวัดสุพรรณบุรี นะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับพระอยู่ประมาณนั้นองค์นี้เป็นทางพระกูละนะครับอย่างนี้ก็จะเป็นทางโซนทาง สุโขทัยละนะครับอย่างนี้ก็จะเป็นโซนทางสุโขทัยแล้วพวกกำแพงหน้าอิฐกำแพงหลังอิฐ นะครับเป็นทางสุโขทัยละนะฮะพระพวกนี้เก่านะครับเป็นพระกุ นะครับถ้าอย่างนี้เขาเรียกว่า พระกุวัดพับนะครับพระกุวัดพับ นะครับวัดพับนี่ก็พุทธคุณคล้ายๆกับสมเด็จแหละนะครับครอบจักรวาลเหมือนกัน นะครับมีหลายพิมพ์ฮะตุ๊กตาเล็กตุ๊กตาใหญ่ นะครับมีหลายพิมพ์อยู่ นะครับพระกุวัดพับ นะฮะ นอกนั้นก็จะเป็นสมเด็จละครับนอกนั้นก็จะเป็นสมเด็จละก็จะได้สมเด็จมานะครับได้สมเด็จมาพวกนี้เป็นตลับแปะตังนะครับตลับพวกนี้ก็ตกอยู่ใบละ ผมเห็นเขาซื้อขายกันก็ใบละไม่ใช่ซื้อขายหรอกเห็นเขาขายอยู่ใบละ80 บาท ตลับแปะตัง นะครับตลับแปะตังกับตลับเงินจะต่างกันนะถ้าแปะตังจะเหลืองๆนะครับแปะตังจะเหลืองๆไม่ได้ถูกนะเนี่ยใบละ80 บาทนะฮะ นะครับสมเด็จสวยทุกองค์เลยนะครับได้สมเด็จมา6 7 องค์ นะครับสวยทุกองค์นะครับสมเด็จก็พุทธคุณครอบจักรวาลอยู่แล้ว นะครับ อ่ะวันนี้ก็ ประมาณนี้ครับนะครับผมได้พระมา ยังไงผมก็จะเอามาให้ชมอีกที นะครับอย่างไรแล้วก็ฝากกดติดตาม ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วย นะครับคลิปนี้ผมลาไปก่อน นะครับหวังว่าคงจะมีประโยชน์บ้างนะครับในการมาชมคลิปของผม นะครับถ้าอยาก ให้ผมทำอะไรก็ ลองแจ้งเข้ามาในข้อความดูนะครับเผื่อพอหาให้ได้พออะไรได้ก็จะ ลองหาให้ นะครับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะฮะกับเซียนตัวใหญ่นะครับในช่วงตามล่าหาขุมทรัพย์ นะครับ อย่างไรแล้วนะฮะสุขภาพดีมีความสุขเจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานนะครับเจริญรุ่งเรืองทรัพย์สินเงินทอง คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ